สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือตามชื่อคลิปเลยว่า เราจะมาสอน contour shading หน้านะคะ ให้หน้ามันแบบมีความกรึบมีความแบบ หน้าเป๊ะหน้าปัง ซึ่งหลายๆคนเห็นหน้าเราก็อาจจะมีความสงสัยว่า โอ้โห ฉีดมาหน้าเรียวขนาดนี้ ยังจะต้องทำอีกเหรอคะ <laughs> พูดเลยว่าต้องทำนะคะ คือไม่ว่าคุณจะหน้าเรียวหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหรือว่าหน้ามีกรามอะไรก็ตาม เรารู้สึกว่าการ contour เนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้ามันมีมิติมากขึ้น เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนต่อให้หน้าเราอ่ะจะฉีดมาแล้วแบบเป็นรูปเรียวขนาดนี้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีเงาที่เรารู้สึกว่าถ้าไปอยู่ในกล้องหรือว่าอยู่ในชีวิตจริงอ่ะการ shading contour หน้ามันจะช่วยทำให้หน้าของเราอ่ะดูมีมิติแล้วก็ดูแบบดูพุ่งมากขึ้นนั่นเองนะคะมาแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสอนกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลงสกินแคร์ปรับสภาพผิวหน้าของเราให้มันสดใสสดชื่นพร้อมรับกับเครื่องสำอางกันก่อนดีกว่า ซึ่งสกินแคร์ที่เราเพิ่งได้ลองไปนะคะ ก็จะเป็นน้องคนนี้เลย ตัวนี้นะคะคือ Best Korea Laboratory Suk Ampoule Serum ตัวนี้เขาก็จะช่วยเรื่องปัญหาสิวนะคะ ทุกคนก็คือหน้าใสไร้สิวผิวหน้าซุก ก็คือทุกคนเราจะบอกว่าเราเข้าใจปัญหาสิวอย่างถ่องแท้ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่มีสิวเหมือนกันนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีสิวแล้วเนี่ยพอสิวหายมันยังไม่จบมันก็ยังมีการทิ้งรอยไว้ที่บนใบหน้าของเราให้เราเจ็บช้ำเล่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยก่อนมีประจำเดือนบ้างหรือบางคนก็คือเป็นตลอดไปเลยอย่างที่บอกว่ามันก็ทิ้งรอยไว้ด้วย แต่ว่าเซรั่มขวดนี้เนี่ยเขาก็จะเข้าไปช่วยนะคะ พวกสิวอักเสบ สิวอุดตัน รอยดำรอยแดงจากสิวต่างๆ รวมถึงหลุมสิวด้วย ก็คือเขาก็จะช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันกระชับขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งขวดนี้นะคะสารสกัดเขาเนี่ยมาจากประเทศเกาหลีนะคะชื่อว่าซุกนั่นเองหรือว่าอินจินซุกเฮ้ยชื่อแบบเกาหลีแบบเกาหลีของแท้ ทุกคนก็คือรู้อยู่แล้วว่าเกาหลีเขาขึ้นชื่อในเรื่องของสมุนไพรมากๆ ซึ่งน้องซุกเนี่ยเขาก็คือฮิตในเกาหลีสุดๆ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นสกินแคร์ส่วนใหญ่ในเกาหลีเนี่ยก็จะมีส่วนผสมมาจากซุกเหมือนกันนะคะ feel แบบเป็นน้องวอนยองในวงการสมุนไพร <laughs> เป็นที่จับจ้องและมีความโดดเด่น มาเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเซรั่มกันนะคะทุกคน นี่เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นแบบขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราถูเข้าไปเนี่ยมันก็คือมีความบางเบา แล้วก็ซึมง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีกลิ่นที่มีความหอมอ่อนๆ มีความกลิ่นที่แบบเหมือนกลิ่นสมุนไพรอะทุกคน หอม ทาแล้วรู้สึกว่าสดชื่น คือมันไม่ได้เป็น feel กลิ่นแบบน้ำหอมสังเคราะห์ คือมันเป็น feel กลิ่นที่เหมือนแบบปลอบประโลมผิวอะมาเดี๋ยวเรามาทาที่หน้ากันนะคะทุกคน ปึ๊บ เนี่ยคือมันแบบพอทาไปที่หน้ามันค่อนข้างที่จะใสมากๆนะคะทุกคน นี่ เนี่ยทุกคนคือมันบางเบาแล้วก็เวลาทาแล้วมันสบายผิวมาก เพราะว่าตัวซุกเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการสมานผิวนะคะ ใครที่เป็นสิวอักเสบเราแนะนำว่าให้ลองแต้มดูเพราะว่ามันแบบมันสบายผิวมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาช่วยปลอบประโลมผิวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะเขามี salicylic ด้วย ทุกคนก็คือรู้ดีอยู่แล้วว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของสิวได้แบบดีมากๆ พวกสิวอุดตัน สิวที่มันชอบทิ้งรอยบนใบหน้าสวยๆของพวกเราอะทุกคนนั่นแหละโหยทาแล้วแบบสะใจมาก แล้วก็ขวดนี้นะคะเขาออร์แกนิกแล้วก็อ่อนโยนมากๆ ไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะทุกคน ก็คือคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ขวดนี้ราคา 249 บาทเท่านั้นจะบอกว่าขวดแบบขวดใหญ่มากนะ ตัวนี้เนี่ยขนาด 30 ml นะคะ ก็คือราคาเป็นมิตรมากๆ ใครที่อยากลองนะคะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะจ๊ะ สามารถไปลองกันได้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงสกินแคร์กันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอน contour กัน เดี๋ยวเราขอไปลงรองพื้นก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาสอนนะจ๊ะ มาทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ก็คือไปลงรองพื้นมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายก่อนว่าการ contour หน้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนนะก็จะสับสนระหว่างการ contour กับการ bronzer ทีนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะ contour เนี่ยมันจะเป็นสีที่ประมาณนี้ทุกคน สี contour มันจะมีความเทาๆ คือทุกคนนึกสภาพนะว่าการ contour มันคือการสร้างเงาบนใบหน้าของเรา ซึ่งทุกคนเห็นไหมว่าเงาบนใบหน้าของเราอ่ะ มันไม่ได้เป็นสีส้ม แต่มันเป็นสีอมเทา เห็นไหมเนี่ยกรอบตรงเนี้ย เงาที่มันเกิดขึ้นบนใบหน้าของเรามักที่จะเป็นสีอมเทาๆ อันนั้นคือเป็นสีธรรมชาตินะคะ มันก็จะเรียกว่า contour แต่ถ้าเป็น bronzer อันนี้จะเป็น bronzer stick นะคะของ Rare Beauty อันนี้เนี่ยมันก็จะชัดเจนเลยว่าเขาอ่ะเป็น bronzer ทุกคนเห็นไหม bronzer สีจะมีความแบบเหมือนมีความส้มอ่ะ มันเหมือนทำให้เราอ่ะดูเหมือนผิวอาบแดดอะทุกคน ผิวมันจะมีความแบบส้มๆ tan ๆ ถามว่าบางคนเอา bronzer มา contour ได้ไหม ได้ แต่น่าจะส้ม ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือก bronzer ให้สีมันไม่ส้มจนเกินไป อันนั้นก็สามารถที่จะเอามาแบบ contour ได้นะคะ เช่นอย่างFenty Beauty นะคะ อันนี้เบอร์ 02 เนี่ยทุกคนเห็นไหม อย่างอันเนี้ยคืออันนี้เขาเขียนเลยอะว่ามันเป็น bronzer นะคะ เขาเขียนแล้วว่าเป็น bronzer แต่มันเป็น bronzer ที่ทำไมจ๊ะ ดูจ้า นี่สีอ่ะมันจะมีความไม่ได้ส้มขนาดนั้น คือมันจะมีความแบบติดเทาอยู่บ้าง ก็สามารถที่จะเอามา contour หน้าได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบธรรมชาติเลย อันนี้คือเราไม่มี contour stick นะคะ จะมีแบบเป็นแป้งแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นของ Peripera นะคะ เป็นตัว Ink V Shading ซึ่งเราอะใช้บ่อยมาก สี Hazel Grey สีมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูนะ เห็นไหม ทุกคนดูว่าอันไหนธรรมชาติสุด ก็คือตัวนี้ พอสีที่มันติดเทาเนี่ย มันจะมีความ shading แล้วอะน่าจะดูเป็นเงาแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่ได้เป็นแบบสายหน้าชัด ไม่ได้แต่งหน้าสายฝอขนาดนั้น เหมาะกับคนที่แต่งหน้าโทนเกาหลีเบาๆอะไรแบบนี้ก็จะเหมาะกับอะไรแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือตัวไฮไลท์ ไฮไลท์ก็จะเป็นสีสว่างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไฮไลท์จริงๆมันก็จะมีนะแบบเป็น stick เลยข้างหนึงเป็น contour ข้างหนึงเป็นไฮไลท์ แต่ส่วนใหญ่เราอ่ะก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์ที่สีสว่างเอามาทำเป็นไฮไลท์นะคะ อย่างอันนี้เราก็ใช้เป็นแบบตัว La Glace คอนซีลเลอร์ La Glace เพราะว่ามันค่อนข้างเบา คือเราไม่อยากให้มันแบบหนักหน้าอะไรเงี้ย เราก็จะเลือกใช้เบอร์1เนี่ยเห็นไหม ก็จะเอาเบอร์1มาเพื่อทำไฮไลท์ ถามว่าไฮไลท์คืออะไรอ่ะทุกคนฟังนะ การ contour เนี่ยมันก็คือการใช้สีเข้มที่มันเข้มกว่าผิวเรา มาทำการ shading ใบหน้าของเราให้มีความเป๊ะมากขึ้น ส่วนไหนที่เราอยากให้มันดูลึก เช่น ตรงนี้อยากดูแบบว่าหน้าตอบเบลล่าฮาดิดก็คือลงตรงนี้หรือลงตรงกรามอยากให้หน้าเหนียงหายลงกรามอยากให้จมูกเนี่ยมันแบบดูแบบมีสันขึ้นให้ลงด้านข้างเพราะว่าด้านข้างจะได้ดูลึกจะได้ดูแบบว่าเหมือนจมูกเรามันพุ่งขึ้นมาหรือกรอบหน้าทำให้หน้ามันดูแบบมีความแบบว่าแคบลงอะไรแบบนี้ส่วนไฮไลท์นะไฮไลท์ก็จะเป็นสีสว่างสีสว่างเนี่ยก็ควรที่จะเอามาทาตรงบริเวณที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันดูพุ่งขึ้นเช่นสันจมูกหรือหน้าผากใครหน้าผากไม่แบบไม่มนอะไรอย่างเงี้ยอยากลงให้มันดูแบบพุ่งขึ้นอ่ะก็ลงหน้าผากลงคางลงโหนกแก้มอะไรแบบนี้นะคะมาเดี๋ยวทำให้ดูซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น Fenty Beauty นะคะของคุณแม่ริฮาน่านั่นเองเบอร์ 02 นะจ๊ะคือช่วงนี้ปกติเราก็จะใช้เป็น Peripera นะเพราะมันเบาดีแต่ว่าวันนี้อยากให้มันดูเห็นชัดๆก็เลยจะใช้เป็นแบบครีมให้ทุกคนดูนะคะถามว่าลงก่อนหรือหลังแต่งหน้าแต่งตาอะไรก็คือได้หมดแต่ว่าควรลงรองพื้นก่อนอยู่แล้วเนาะอ่ะมาใครมีแปรงก็แปรงได้เลยนะคะอันนี้เราใช้เป็นฟองน้ำเนาะใช้ฟองน้ำปาดไปเลยเราจะสอน shading แบบคนที่ไม่ได้ต้องการให้หน้าตอบมากอ่ะคางก่อนอันนี้คางอ่ะง่ายปาดไปเลยจ้านี่เห็นไหมว่ามันจะดูแบบชัดขึ้น หุ้ยสีนี้ธรรมชาติมากเหมือนกันนะเนี่ยเวลา shading กรามอะทุกคนอย่าไป shading ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะโปะมากให้เรา shading แบบให้มันอยู่ตรงสันกรามแล้วให้มันลึกลงไปตรงคอนิดนึงให้มันดูเป็นเงา ดูนะ กรอบหน้าหน่อย ลงไปแล้วบางคนอาจจะแบบอุ้ยมันไม่ได้เหมือนแบบตัว bronzer เนาะที่มันจะส้มๆแล้วพอปาดไปปุ๊บมันเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะดั้ง ก็มาถูตรงข้างๆเห็นไหมธรรมชาติมาก ทีนี้ดั้งอ่ะเราชอบทาให้มันจมูกมันดูรันขึ้นมานิดหนึ่งนี่เราก็จะชอบทาลงไปตรงบริเวณปลายจมูกเพราะว่าเราเป็นคนมีหยดน้ำหนักมากซึ่งบางทีเรารู้สึกมันเยอะเกินไป เราก็จะมาปัดตรงปลายจมูกแบบนี้ นี่นะคะตรงดั้งแบบนี้ หลังจากนั้นขีดตรงกลางหนึ่งขีด แล้วถ้าอยากให้ตาดูมีเบ้าก็สามารถทาลงไปตรงเบ้าตาได้นะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากหน้าตอบทาแค่นี้ได้เลยเนี่ยหน้าก็จะดูมีมิติแล้วอันนี้เรายังไม่ได้เกลี่ยนะคะแต่ถ้าอยากให้หน้าดูตอบขึ้น เราก็จะต้องมาดูดปากก่อนอย่างเงี้ยทำแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นเส้น เราก็ทาไปเลย เห็นไหมทุกคนว่ามันดูธรรมชาติสุดๆไปเลยอันนี้เรายังไม่ได้เกลี่ยนะคะ อันนี้เราทาหนักกว่าปกตินะปกติเราไม่ได้ทาขนาดนี้นะทุกคนเห็นไหมหน้าดูตอบแล้ว ถ้าใครที่อยากให้หน้าดูตอบที่สุดเหมือนเบลล่าฮาดิดเวลาที่เขาแบบขึ้นกล้องให้ลงมาตรงนี้ด้วยนี่หน้าแก้มแบบนี้แต่เราไม่แนะนำเพราะว่าถ้าใครที่เป็นสายน่ารักการทำแบบนี้น่าจะดูโทรมได้เพราะว่ามันจะดูแบบตอบเกินไปแต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบฉันอยากหน้าชัดหน้าแบบหน้าคมกรึบเหมือนไอกัน Miss Universe ปีล่าสุดที่แบบที่เขาเข้าประกวดแล้วนะโหหน้ากรึบมากอะไรอย่างเงี้ยทำแบบนี้ได้นะคะทุกคนเห็นไหมพอทำเสร็จปุ๊บอันนี้เรายังไม่ได้เกลี่ยอะไรเลยนะคะอยากให้ทุกคนเห็นให้ชัดเนาะหลังจากนั้นให้ใช้ไฮไลท์นะคะนี่ก็จะเป็นตัวคอนซีลเลอร์ลากลาสนะคะเริ่มจากจมูกก่อน ก็จะลงตรงสันตรงนี้นะคะถ้าใครที่ไม่ชอบให้จมูกรั้นสามารถทาตรงๆมาจนถึงปลายจมูกได้เลยแต่ว่าเราไม่ชอบให้จมูกเราดูยาวเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้หน้ายาวพอหน้ายาวปุ๊บก็หน้าก็จะดูมีอายุขึ้นอยากให้หน้ามันดูแบบจมูกสั้นๆนิดนึงนะคะเราก็จะแตะไปที่ปลายจมูกแบบนี้นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยทุกคนแล้วก็คางซะหน่อยแล้วก็ใต้ตาอันนี้ก็คือลงเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่จะงอยปากตรงนี้รวมถึงหน้าผาก ตรงกลางและที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากให้หน้าดูกรึบตรงนี้นะคะอันนี้คือเรา contour ตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมให้เราทำเหมือนเดิมแต่แทนที่เราจะไปทาด้านบนให้เราทาด้านล่าง นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคนพอลงสีสว่างปุ๊บหน้าดูแบบดูกรึบกว่าเดิมอีกอะเนี่ยระหว่างที่ข้างที่ไม่ได้ทากับข้างที่ทาแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าจังหวะตรงเนี้ยสำคัญเพราะว่าหน้าจะดูกรึบก็คือตรงนี้เลยเพราะว่าการที่เราลงสีเข้มอย่างเดียวไม่ได้ทำให้หน้าดูพุ่งนะคะการที่ลงสีเข้มแบบเดียวบางทีอาจจะทำให้หน้าเราดูตอบดูแบบดูโทรมจนเกินไปการลงสีสว่างจะทำให้หน้าเราดูมีมิติแล้วก็ดูพุ่งมากขึ้นโอเค เราจะมาเกลี่ยกันนะคะเริ่มจากการเกลี่ยสีสว่างก่อน โดยปกติเราก็ถนัดใช้ฟองน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยสีเข้มได้เลย มาโอเคอันนี้พอเราเกลี่ยเรียบร้อยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำก็ดีก็คือการใช้แป้งเบคไปอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นศรีจันทร์นะจ๊ะ อีกแล้ว <laughs> ศรีจันทร์ทุกคลิปนี่เวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็จะทาไปที่ใต้ตาก่อนเบคไปใต้ตาอย่างนี้ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบเบคไว้ก็จะเป็นตรงบริเวณนี้ ก็คือบริเวณที่เราไฮไลท์นั่นเองแต่ว่าเบคเป็นแป้งไว้นะคะ นี่ทุกคนแล้วก็ข้างจมูกเนี่ยเราสามารถ tap ลงไปเพิ่มตรงนี้นะคะจมูกเราก็จะดูเล็กลงไปอีก tap ลงไปตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นปะจมูกดูเล็กสุดๆอ่ะโอเคตอนนี้เราเบคแป้งแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าส่วนอื่นให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาปัดออกให้ทุกคนดูนะจ๊ะอ่ะโอเคงงเลยอยู่ดีกลับมาหน้าเต็มอันนี้ก็คือเราไปแต่งตามมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาปัดแป้งออกกันเถอะ เห็นไหมหน้ากรึบไหมคนดูหน้ามันกรึบแบบเป็นธรรมชาติแต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าแบบกรึบได้อีกก็ได้ก็ contour ด้วยแป้งต่อนะคะอันนี้คือสำหรับคนที่รู้สึกว่าพอแล้วก็โอเคแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่พอยังไม่สะใจก็สามารถ contour เพิ่มได้นะคะด้วยแบบแป้งเนาะอันนี้ก็คือ Peripera Ink V Shading เบอร์ 03 นะคะแปรงที่ใช้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแปรงของ DDC นะคะเหมือนเดิมเลยก็คือปัดจากจอนตรงนี้เข้ามา เบาๆนะคะ เหมือนเราขยี้ตรงจอนก่อนแล้วค่อยปัดเข้ามา เห็นไหมหน้าชัดเลยกรามด้วยนะคะทาไป จมูกนะคะก็เน้นไปตรงบริเวณที่เรา contour ไว้อันเดิมก็ได้ให้มันชัดขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายของการแบบ contour หน้านะคะก็คือชื่อแบรนด์ว่า Florasis นะคะอันนี้เป็นตัว Peach Blossom ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์นะคะนี่ซึ่งจริงๆแล้วก็คือใช้อะไรก็ได้ถ้าทุกคนมีแบบตลับอายแชโดว์ที่บ้านแล้วก็มีสีที่เป็นแบบมุกแบบเนี้ยก็คือได้เลยนะคะนี่เราก็จะมาลงเพิ่มตรงบริเวณปลายจมูกปุ๊บลงนิดเดียวแล้วก็ตรงกลางแบบนี้หน้าพุ่งแบบสุดๆแล้วก็ลงหัวตานะคะ ตรงรอยปาก แล้วก็ลงโหนกแก้มด้วยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากให้โหนกแก้มดูแบบชัดขึ้นเนี่ย อาจจะใช้เป็นแปรงแบบเหมือนไม้กวาดแบบเนี้ยก็ได้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะบริเวณที่มันจะกระทบกับแสงอะทุกคน จบนี่ลุคที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ปัดแก้มไม่ได้อะไรนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้หน้าก็คือกรึบแบบสุดๆไปเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะที่อยากจะเริ่มหัด contour หน้าเนาะก็อย่าลืมนะคะเลือกสีที่ถูกต้องด้วยถ้าทุกคนเลือกสีผิดหน้าเราจะส้มนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปแบบไปทะเลอะไรเงี้ยก็คือทาได้เต็มที่เลยเพราะว่ามันก็จะเป็น feel แบบผิวแทนๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอยากให้ธรรมชาติก็เลือกให้มันอมเทานิดหนึ่งนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครที่อยากจะไปลองใช้ Best Korea สามารถไปหาซื้อได้นะจ๊ะฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เย้